กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ โยมจะขอโอกาสถามพระอาจารย์ว่าตอนนี้โยมต้องดูแม่ที่ติดเตียง โยมควรจะวางใจยังไงเจ้าค่ะ เวลาดูแล้วเราอยากจะให้เป็นกุศลจิตอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
ก็ หนึ่งก็คือมองเรื่องกตัญญูนะรู้คุณ สองกตเวทีตอบแทนคุณ ในกตัญญูกตเวทีเป็นกุศลจิต ไม่ใช่อกุศลไม่ใช่ทำด้วยความเครียดนะ ในนั้นขันติอยู่ในนั้นด้วยอดทนโสรจะสงบ อย่าให้อย่าให้ความฟุ้งซ่านมันไหลเข้าสู่จิต แล้วก็มีความละอายต่อบาปเกรงกลัวต่อบาปมีสติสัมปชัญญะกำกับในชุดเหล่านี้ยอมทำให้เกิดขึ้น นั่นคือการทำทำหน้าที่ในฐานะที่รู้คุณ รู้คุณของ พ่อแม่ ที่เลี้ยงเรามาดูแลเรามา รู้คุณของบุญตอบแทนทุนของบุญ มันสองส่วนนะ ในขณะที่เรา เรารู้คุณของพ่อแม่ตอบแทนคุณของพ่อแม่ตอนนั้นชื่อว่าเรากำลังตอบแทนคุณของบุญด้วย เพราะอะไรเพราะโยมได้ ได้เกิดเป็นลูกของพ่อแม่ พ่อเป็นมนุษย์แม่เป็นมนุษย์ยอมเป็นมนุษย์มาเนี่ย มนุษย์เนี่ยมาจากศีลห้ามาจากกุศลกรรมบท และพ่อแม่ก็มาจากศีลห้ามาจากกุศลกรรมบท ฉะนั้นในขณะที่เราทำบุญตอบแทนคุณของพ่อแม่เนี่ยก็ชื่อว่าตอบแทนคุณของบุญ ก็คือรักษาสถานภาพความเป็นมนุษย์ หรือคุณธรรมความเป็นมนุษย์รักษากุศลจิตรักษากุศลกรรมบท ไม่ให้กุศลกรรมบทของเราหลุดลอยหายไปจากกระแสชีวิต และเรากำลังดูแลอย่างนี้แท้จริงก็คือเรากำลังปฏิบัติธรรมนั่นเอง นั่นเรายอมกำลังปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมในที่นี้ก็คือทำกุศลจิตให้เกิดขึ้นจริงๆทำความทำศรัทธาให้เกิดขึ้นทำความเพียรให้เกิดขึ้นสติสมาธิปัญญาให้เกิดขึ้นจริงๆและในขณะเดียวกันก็ดูแลและใช้ปัญญาดูว่าควรจะ ควรจะปฏิบัติต่อคุณแม่ยังไง ทีนี้ก็ต้องสังเกตว่าคุณแม่ต้องการอะไร ปรารถนาอะไร ทำอย่างไรที่จะทำให้แม่เนี่ย ได้ความสุขโดยเฉพาะได้ได้กุศลได้ความดีทำเลยเต็มที่แหละ ตอนนี้ทำเพราะตอนนี้โอกาสเนี่ยมันเป็นโอกาสที่ดีที่สุด ดูเหมือนจะยากดูเหมือนจะลำบากแต่มันเป็นโอกาสของโยมแล้ว ที่โยมได้เจริญกุศลได้ประพฤติธรรมได้ปฏิบัติธรรมได้เช็ดอุจจาระปัสสาวะได้ป้อนข้าวป้อนน้ำได้ดูแล เนี่ยส่วนแม่จะได้ยังไงจะอะไรต่างๆอันนั้นอีกทีหนึ่ง เราบอกแม่ได้แต่บอกไม่ใช่บอกแบบบังคับ อย่าเอาทิฏฐิหรือความเห็นของตนเองไปครอบงำท่าน มีหน้าที่บอกแม่ทำแบบนี้อย่างนี้เป็นแบบนี้อย่างนี้เป็นแบบนี้อย่างนี้เป็นแบบนี้ เมื่อมาบอกโยมแม่เนี่ยโยมแม่เนี่ยหลงหลงลืมลืมมาก เลอะเลือนเยอะอย่างเงี้ย บอกแล้วลืมบอกแล้วก็ลืมไม่เคยเหนื่อยในการบอก ไม่ไปเสียงคุณกับแม่ถือว่าได้ทำหน้าที่บอกเดี๋ยวแม่ก็เงื้อฮะไม่รู้เรื่องอีกก็ไม่เป็นไร ก็ทำหน้าที่ในการเป็นผู้บอกแล้วก็คุยกับแม่ให้ดี นี่ถ้าเราทำในลักษณะอย่างเงี้ย ไอ้ความอยากหรือความเห็นของเรายกตัวอย่างเช่นว่าแม่ถึงเวลานี้ทำไมแม่ไม่กินอาหารทำไมแม่ บอกแล้วก็ลืมอะไรต่างๆนะ อาการแบบนี้แปลว่า ยอมบอกแม่ดูแลแม่ด้วยทิฏฐิด้วยตัณหาด้วยมานะด้วยอวิชชาด้วยความไม่รู้ อย่างนี้ไม่ได้เป็นกุศลกันทั้งสองฝ่าย วางอกุศลทิ้งอกุศลทิ้งทิฏฐิทิ้งมานะทิ้งเอาปัญญามาแทนเอาสติมาแทน พอสติปัญญามาแล้วเนี่ยเราก็ทำหน้าที่ มันก็จะมีความสุขในการ ในการบอกแม่นะในการสื่อสารในการที่จะสื่อสารกับแม่ไม่มีความทุกข์ใจในขณะนั้น และในขณะที่สื่อสารบอกกับแม่นั้นหนึ่งสัมมาวาจาเราได้ กระทำต่อแม่ได้สัมมากัมมันตะใช่ไหม แล้วก็ในการหาอาหารให้แม่เป็นสัมมาอาชีวะเพียรก็เป็นสัมมาวายามะ ระลึกก็เป็นสัมมาสติตั้งมั่นก็เป็นสัมมาสมาธิเห็นที่ถูกต้องก็เป็นสัมมาทิฏฐิดำริที่ถูกต้องก็เป็นสัมมาสังกัปปะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเรากำลังทำกุศลจิตให้เกิดขึ้นทำศีลสมาธิปัญญาให้มันเกิดขึ้นแปลว่าแม่เป็น เป็นบุคคลที่มีบุญคุณที่ทำให้เราได้ฝึกและได้พัฒนาตนเองทุกด้านต้องตื่นต้องดูแลต้องคอยประคบประหงมแล้วก็มีความสุขจริงๆในการกระทำแม่อาจจะหลงบ้างลืมบ้างไม่เป็นไรก็คือธรรมชาติของความเจ็บ แล้วก็เดี๋ยวทำอย่างไรที่จะให้แม่ได้นิมิตหมายที่ดี เปิดธรรมะบ้าง และเปลี่ยนไม่ใช่เอาความรู้สึกของตัวเองเป็นตัวตั้งนะแม่เป็นยังไงฟังแบบนี้โอเคไหมถ้าโอเคฟังเรื่องนี้เป็นไงแม่ฟังเพลงธรรมะนี้เป็นยังไงแม่สลับตรงนี้เป็นยังไงอาหารนี้เป็นไงถามแม่แม่ว่าดีลูกดีลูกโอเคใช้ได้ใช้ได้ไม่ได้เอาความอยากความต้องการตัวเองเป็นตัวตั้งอย่างเดียว แต่ถ้าแม่ทำไม่ถูกก็ค่อยๆให้เหตุผลให้เหตุผลไปเรื่อยๆ ถ้าทำไปอย่างนี้เรื่อยๆ เป็นโอกาสเรียกประดิษฐ์
คืออย่างเงี้ยค่ะพระอาจารย์ คือตอนเนี้ยแม่ก็คือแม่ก็จะฟังเราไม่เข้าใจแล้วนะเจ้าค่ะ แต่ว่าก่อนที่แม่จะเป็นอย่างเงี้ยโยมก็เคยให้แม่สวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยแม่ก็ทำได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค่ะ
ยิ่งแม่ฟัง
แต่ว่าตอนค่ะแต่ตอนเนี้ยคือว่า
ยิ
โยมก็จะ ทำด้วยความยินดีทำด้วยความพอใจทำทุกอย่างให้แม่ด้วยความยินดีและพอใจ แล้วก็ แต่ก็โยมก็จะอย่างเงี้ยค่ะจะเปิดธรรมะบ้างอะไรบ้างไม่ว่าแม่จะได้ยินหรือไม่ได้ยินก็โยมก็วางใจ ไปอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ให้ให้ทำเป็นเวลา นะทำสลับ เปลี่ยน จริงๆแล้ว เธอก็ต้องได้ยินไม่ใช่ไม่ได้ยินหรอกแต่ว่าปฏิกิริยาที่จะตอบสนองไม่ได้แค่นั้นเอง คนคนป่วยโดยส่วนใหญ่ถ้าหูยังไม่หนวกเนี่ย โดยมากจะได้ยิน แต่ว่า อันนี้ประสบการณ์ตัวเองนะ ขยับอะไรไม่ได้แล้วเวลาเขาพูดอะไรได้ยินแล้วชัดมากเลย
อืม
บางทีมีความรู้สึกว่า ทำไมไม่ไปพูดไกลๆนะ อยากจะอยากให้เขาออกไปพูดไกลๆที่รำคาญเหลือเกินในใจก็มีนะ เวลาเขามากันก็คุยอะไรกันไม่รู้ในห้องคุยเล่นคุยหัวสนุกสนานกันอยู่นั่นแหละไอเราก็ต้องมาทนฟังไอเราก็จะบางทีระลึกถึงกุศลก็ระลึกยากอยู่แล้วใช่ไหม ยังมาคุยอะไรกันก็ไม่รู้อะไรนะที่อันนี้มามาในความรู้สึกตอนนั้น ขยับแข้งขยับขาก็ไม่ได้เขาก็นึกว่าเราไม่ได้ยินที่ไหนได้ได้ยินชัดมาก อย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นตรงนี้ก็ดีแล้วทำไปนะ ให้ทำด้วยความรู้ความเข้าใจ
กราบพระอาจารย์เจ้าค่ะ
อ่ะต่อ ในในอรูปในสุทธาวาสเนี่ยนะพระอนาคาพระอรหันต์พระอรหันต์นะแปลว่า คือพอพูดภพภูมิอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยหลายคนก็นึกว่าเป็นพระอรหันต์